โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า Realm Traveler นะครับเป็นเกมประเภท Idol RPG นั่นเองแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเอาเหล่าตัวละครผู้หญิงจากอนิเมะต่างๆเนี่ยมาต่อสู้กันแล้วก็ตัวเกมปัจจุบันยังไม่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับต้องดาวน์โหลด APK เอาแต่ตัวเกมมีภาษาไทยนะขอย้ำนะครับแล้วก็ถ้าใครใช้ iOS เนี่ยต้องย้ายไป store อเมริกานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวนี้ไว้ให้เพื่อนๆแล้วกันเผื่อใครอยากดาวน์โหลดเกมนะครับเมื่อกดเข้าลิงก์แล้วเนี่ยนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีตรงนี้ที่เขียนคำว่าดาวน์โหลดนะครับอันนี้ APK สำหรับตัวของ Android หรือว่าโปรแกรม Emulator ในคอมนะครับอันนี้ iOS นะครับของโซนอเมริกาแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวของแฟนเพจ Official นั่นเองนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าส่วนตัวผมมองว่าเกมแม่งแบบภาพสวยน่ารักแล้วก็ตัวของแอนิเมชันเนี่ยมันลื่นไหลแถมแปลภาษาไทยดีมากดีกว่าหลายๆเกมที่เปิดในประเทศไทยอีกด้วยซ้ำนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมครับนี่จะขึ้นมาเป็นหน้าของน้องอาเนียกดเข้ามาเนี่ยนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาจะให้เราล็อกอินแบบ Guest ID ก็ได้สมมติกดเปลี่ยนเนี่ยจะมีให้ล็อกอินแบบไหนคุณอยากลงทะเบียนใช่ไหมอีเมลรหัสผ่านแล้วก็กดส่งใช่ไหมแล้วก็จะมีล็อกอินแบบ Guest ID ก็ได้ผมล็อกอินแบบ Guest ID นะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าตัวล็อกอินเนี่ยเป็นภาษาไทยอยู่กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเมื่อเราล็อกอินแล้วใช่ไหมภาษาเนี่ยจะเป็นอังกฤษนะครับให้เราไปมองที่มุมซ้ายตัวนี้จะเขียนคำว่า en เนี่ยเรากดคำว่า en เนี่ยปกติมันจะเป็นตัวของภาษาอังกฤษแบบนี้ นี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะเห็นไหมมันจะเป็นภาษาอังกฤษเลยให้เรากด en แล้วก็เลื่อนลงมาที่ THAI ตรงนี้กดปุ๊บเนี่ยตัวภาษาจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทันทีและแปลดีด้วยปัจจุบันเนี่ยมี8เซิร์ฟนะครับซึ่งผมเนี่ยเล่นอยู่เซิร์ฟ8แต่เดี๋ยวลองระบบก่อนค่อยย้ายไปเซิร์ฟอื่นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือลองก่อนนะแล้วก็ผมจะมี8โค้ดให้เพื่อนๆเอาไปเติมด้วยเผื่อใครอยากลองเล่นแล้วก็แบบอยากลองเติมโค้ดเอามาเล่นไม่จำเป็นต้องเติมเงินจริงอะไรประมาณนี้นะครับให้เรากดเข้าสู่เกม พอกดเข้าสู่เกมเนี่ยเขามีกด skip เร็วมากเล่นแค่ไม่กี่นาทีนะครับตอนนี้ผมอยู่ด่าน 1-4 ใช่ไหมซึ่งอันที่จริงเราเล่นประมาณด่าน 1-2 1-3 เราก็สามารถเติมโค้ดได้แล้วพอเราสามารถทำอะไรได้แล้วใช่ไหมครับให้กดไปที่มุมซ้ายบนเป็นหน้าตัวละครของเราใช่ไหมแล้วก็กดไปที่บริการครับแล้วก็โค้ดรับของ โค้ดแรกรับของกดเข้ามานะครับอันนี้คือโค้ดอันแรกนะ คือโค้ดอันแรก โค้ดแรกสำเร็จแล้วถูกส่งไปจดหมายนะครับ อันนี้คือโค้ดแรกนะต่อไป อันนี้คือโค้ด2ครับ แลกเปลี่ยนสำเร็จนะถูกส่งไปในจดหมายแล้วโอเค อันนี้คือโค้ดตัวที่3นะครับ แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับโอเค อันนี้คือโค้ดตัวที่4นะครับ แลกโค้ดสำเร็จนะครับ ใช่ปะมันยังไม่หมดอายุใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้คือโค้ดตัวที่5จะถูกส่งไปยังจดหมายโอเคนะครับ อ๋อแสดงว่าบางอันมันหมดอายุไปแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้มันเขียนไว้อะ เอา โอเคอันนี้ส่งไปยังจดหมายแล้วนะครับโอเค อันใหม่มา โอเคแลกสำเร็จแล้วนะครับโอเค อันนี้ก็แลกสำเร็จแล้วหลักๆเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ8โค้ดนี้นั่นเองนะครับแล้วคราวนี้เราก็ไปดูที่จดหมายอีเมลตรงนี้อ๋ออีเมลต้องด่าน 1-6 ก่อนโอเคงั้นเราเล่นจนถึงด่าน 1-6 เดี๋ยวมาดูระบบเกม เนี่ยปลดล็อก auto แล้วก็ปลดล็อกคูณ2เนี่ยเร็วมากประมาณด่าน 1-2 นะครับและดูแอนิเมชัน คือมันลื่นไหลแบบลื่นไหลอ่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยเกมแบบดีว่ะนะครับแล้วก็แปลภาษาไทยอ่ะดูดิทั้งฟอนต์ทั้งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็เปิดโซนไทยผมคิดว่านะ อ๋อบังคับเราเปิดกาชาหรือเปล่า โอเครับของนะครับ รับอ๋อเป็น AFK เป็น AFK นะครับแล้วก็มุมข้างล่างเป็นฮีโร่นะครับ โอเคกด up level โอเคเล่นต่อนะครับ เนี่ยชอบเกมแบบ Idle RPG เร็วๆแบบนี้นะมันจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งลีลาแล้วก็ กดคูณ4เนี่ยต้องเลเวล30นะครับไม่แน่ใจว่าถ้าเติม VIP จะ ได้เลยหรือเปล่าเพราะบางเกมมันมีแบบเติม VIP ได้เลยอะไรประมาณนี้นะ แค่นี้ก็เร็วแล้วนะผมว่าด่าน 1-6 ครับมา คือภาพสวยเลยอะนะสวยเลยครับภาพ เดี๋ยวเรามาดูของว่าเราได้ของอะไรบ้างนะ โอเคเป็นเฟสของบอสนะครับตอนนี้ ปรับ ภาพอย่างสวย บางตัวละครก็สร้างเกาะสร้างบาเรียได้นะครับ โอเคดองไปแล้วซากุระผมดองไปแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ เลเวล4นะครับแล้วก็กลับไปที่เมืองนะครับ พอกลับไปที่เมืองเขาให้ก็ให้ตั้งชื่อใช่ไหม โอเค โอเคตั้งชื่อเสร็จนะครับ เกณฑ์น่าจะเปิดกาชาแล้วนะครับอัญเชิญ10 ครั้งระดับขั้นสูงนะครับ มีสีทองมา1อาจจะเป็นการการันตีนะครับ โอ้การันตีตัวนี้มีทุกคนนะครับ
ほら、たとえ私であっても、あんたの力になれるかもしれないわ。
มิสกะนะครับเป็นตัวละครโอ้ ในเรื่องอะไรวะมันมีอยู่2เรื่องอ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นตัวของระดับไฟแรง5เป็นนักพลังจิตระดับ5นะครับ
たとえ私であっても、あんたの。
ใช้เรียวกันเป็นอาวุธนะ สายฟ้าโอเค อ่ะ อันนี้ทำตามเขาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกาชาดูอีเมลอีกทีนึง เหมือนมิสกะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มี skill ulti ฆ่าตายใช้ skill ต่อเห็นไหมเห็นไหม skill ต่อเชี่ยเท่จัด ภาพมันสวยของจริงอ่ะ เอ้ย อีเมลครับอ่ะอีเมล1 2 3 4 5 6 6 7อ๋อแสดงว่าอีกโค้ดหนึ่งใช้ไม่ได้นะคิดว่าอีกโค้ดหนึ่งน่าจะใช้ไม่ได้ โอ้ สุดจัดครับ หลักๆจะประมาณนี้อันนี้คือโค้ดทั้งหมดแล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวของดาวน์โหลดไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็พอดาวน์โหลด ตัวของไอ APK เสร็จใช่ไหมครับก็สามารถใส่โค้ดแล้วก็เล่นต่อได้เลยแล้วก็สังเกตมันมีรางวัลออฟไลน์ด้วยนะรางวัลออนไลน์ถึงพูดผิดรางวัลออนไลน์นะครับ นับเวลาไปก็จะได้ใบกาชาอีก5ใบนะ แจกเยอะดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดระบบแล้วก็มาบอกเพื่อนๆแล้วกันว่าตัวละครไหนมันดีบ้างอะไรยังไงนะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันครับสวัสดีครับ